ลูกปิงปองสุ่มรางวัลใครสุ่มได้ เอารางวัลไป
เอานะ
เมจิ
ก็กระจอก
ไปก็กิน ก็กินก็กินถึงแต่แต่เอ้ย ได้ด้วย
ได้ได้แล้วอันแรก
โอ้ยเพิ่มความชุ่มชื้นให้โต๊ะกับลูกปิงปอง
ขยันพูดจังเลย
ดีเจ
โอ้โห น้องรักพี่
อ่ะอุ้ย
ไม่ดี
พลังงานบางอย่างก็เป็นได้
อ้าวพลังฟันจอบ
พี่หนูได้ไฮโยเจลลี่
จากทฤษฎีโรเบิร์ตโบโอ
โอ้บูโออีกแล้วไป บืดเสียนค่ะ
เขาให้ลูกเดียวไหมล่ะปืน
เอาเหรอ
เอ๊ะขี้โกง
ดีโอไฮโยเจลลี่จะทำได้ไหมไม่ได้
ยกกัน
ต้องได้บ้างเหรอวะ
แชมป์เปตองระดับโลก
ลูก
ฟิปลงอย่างแม่นเลย
กลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านไป
บาสเกตบอล ฮุบสามแต้ม
เฮ้ย
ไอ้สติ๊กล่ะเอาน้องม่วง
อะไร เธอพิงยังเป็นของหนู
เอาดีๆ เวอร์ไปแล้ว ถ้างั้นขอเป็นพลังฟันปลอมมั่งแล้วกันนะ
ไม่ติดตลกแต่จะติดใจ
เฮ้ย
ก็บอกแล้วให้ใช้พลังพันจอก
มาฟันเยอะๆพี่พี่แก
ไม่พี่เจได้แล้วอ่ะ
เบาๆชิว
ลิ้นขันละ
อุ้ยว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรับไปยี่สิบบาท
ๆเทคนิคเขาเยอะจริงๆเลย
ไม่ลงสักลูกอ่ะ
เฮ้ยไอ้ตังนี้ ปัดจอบ อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยโคตรเวอร์
ได้คนเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยว้าวว้าวว้าว
ห้าร้อยไป มาได้ถึงสิ้นเดือนแล้วพี่โบ อุ้ย
ไม่ลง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 อย่าอย่า
อย่า
ว้าย